เอาเร็ว มองมาข้างหน้า
ใจใจ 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 มาเต้นสกายกันกันจักหน่อยมาเดินเดินเดินจะขยับเข้ามาจอยช่วยยกมือหน่อยแฟนคลับตัวจริงไม่ทิ้งกัน
หันหน้ามาใส่เยอะๆไม่ต้องมอง
กันเองไม่ต้องเกรงใจกันสักที สนุกกันให้เต็มที่กระชับพื้นที่เข้ามาเด้อ ใจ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 เธอใจมีคนกันเด้อจะมาจากไหนก็ไทยคือกัน
แค่นี้ก็
ตามตารำวงยุคนกระป๋องที่บานเย็น ยุคไอทีลีลาแต่ไม่มีลิมิตเรื่องความมัน น้องน้องลอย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 งานวิ่งตามความฝันเหนื่อยมาพอแล้วนอใจ จากงานมาเต้นด้วยกันเด้อจ้า เคยออกมาเพื่อกันทำงานแล้วไม่ทิ้งหา คนไม่มีแฟนอย่ามาเขินเธอนะเต้นไปยิ้มไปเพื่อยังไงได้แฟนกลับบ้าน ใจใจ ใจใจใจ ใจใจ ใจใจใจ มาเต้นสตาร์เด็กกันพากันจักหน่อยมาเดินเดินเดินฉันขยับเข้ามาจอยช่วยยกมือหน่อยแฟนคลับตัวจริงไม่ทิ้งกัน
เดินเดินเดินหลัง เดินขึ้นมาเออ มัดมัดมัด
จากงานมาเต้นด้วยกันเด้อจ้า เคยออกหักมาเพื่อกันสกาแล้วที่หา คนไม่มีแฟนอย่ามาขอเธอนะเต้นไปยิ้มไปเพื่อยังไงได้แฟนกลับบ้าน จักไอล่ะ และฉันก็ว่าไปตามเขาจากเพลงโคราชยุคเก่ามาเป็นซิ่งเป็นสกา ยกพ่อกำปั่นบ้านแท่นเป็นครูบา ยกพ่อกำปั่นบ้านแท่นเป็นครูบา กันเต้นฉีกแข้งฉีกขา ก็อย่าว่ากันเด้อพ่อเด้อ เอาใจแฟนคลับแฟนเพลงจักหน่อยก่อนเนาะ เอาใจวัยรุ่นกันพอหอมปากหอมคอ เอาใส่กันให้อร่อยเหาะก่อนที่ฉันสิลาลงก่อนที่ฉันสิลาลง ชัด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  ใจใจยะชัดใจใจยะ ใจใจยะชัดใจใจยะมาเต้นสกายืดแข้งยืดขากันจักหน่อยอาเดินเดินเดินฉันขยับเข้ามาจอยช่วยยกมือหน่อยแฟนคลับตัวจริงไม่ทิ้งกัน
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องๆ คะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นชุดให้น้องๆ ได้ถ่ายรูปกันนะคะ ขอให้ทุกคนโพสท่าสวยๆ เลยค่ะ
หนูพลอยถ่ายรูป ให้พลอยถ่ายรูป หนูพลอยถ่ายรูปกับพ่อก่อน พี่โอ้แม่มา หนูพลอยพี่โอ้ถ่ายรูปลูก หนูพลอยให้พี่โอ้ถ่ายรูปก่อน
ประชาสัมพันธ์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่มาถึงนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ เรามีร้านขายของที่ระลึกนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับที่ลาน ลีลาวดีนะครับมีทั้ง ดอกไม้นะครับแล้วก็ตุ๊กตานะครับสำหรับมอบให้กับนักแสดงของเรานะครับถัดมานะครับก็จะเป็น ซุ้มของโฟโต้นะครับถ่ายภาพนะครับที่ระลึกนะครับในงานเซลลูไนท์ครั้งที่สิบเก้านี้นะครับและยังมีเสื้อนะครับที่ระลึกนะครับสีขาวและสีดำนะครับในงานนี้นะครับราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับที่สนใจนะครับไปเชิญชมได้นะครับทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ
เสื้อสวย ก็สวยเนาะ